สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายนะคะ ประจำอยู่ Ford พระประแดงในเครือบริษัทออโต้แกลเลอรี่ค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะ พาพี่ๆมาพบกับตัวใหม่ล่าสุดเลยค่ะ Next Gen Everest Wildtrak นั่นเอง วันนี้พามาเป็นตัวขับ 4 นะคะ Bi-Turbo มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด รุ่นนี้ค่ะเขาเป็นเครื่องยนต์นะคะดีเซล 2.0 ลิตรค่ะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 210 แรงม้า และแรงบิด 500 นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่ายรุ่นนี้อยู่ที่ 1,899,000 บาทนั่นเอง เดี๋ยวพามาชมรอบคันนะคะสำหรับรุ่น Next Gen Everest Wildtrak ค่ะสำหรับด้านบนอะคริลิกพี่ๆเห็นไหมคะ บนฝากระโปรงค่ะ ที่เห็นอยู่คำว่า Wildtrak ตัวนี้มีมาจากโรงงานเลยนะคะสำหรับรุ่น Everest Wildtrak นั่นเองค่ะ นี่ และขยับมาที่กระจังหน้าค่ะ กระจังหน้านะคะก็ mix and match เลยค่ะสำหรับตัวคาดนะคะและตัวกรอบนะคะของกระจังหน้าเขาเป็นสีเทากาไฟนะคะ และสำหรับรังผึ้งเขาเป็นสีดำเงานั่นเองสำหรับโลโก้ค่ะตัวนี้นะคะเป็นตัวท็อปสุดนะคะ ก็จะมีตัวกล้อง 360 องศานั่นเองค่ะ ไฟหน้าค่ะแน่นอนเลย Matrix LED ค่ะมาพร้อมกับระบบนะคะ ปรับมุมลำแสงอัตโนมัติ รวมถึงระบบป้องกันไฟแยงตา ระบบเปิดปิดไฟหน้านะคะ อัตโนมัติรวมถึงระบบ Auto High Beam ด้วยค่ะ เปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนะคะ มีไฟ Daytime Running Light ตัว C แสงสีขาวมาให้แบบนี้เลยค่ะ สำหรับกันชนหน้าค่ะ กันชนหน้านะคะก็เป็นสีเดียวกับตัวคาดตรงนี้เลย สีเทากาไฟนั่นเองชายกันชนเป็นสีเงินค่ะ มีตะขอลากจูงคู่หน้าให้แบบนี้ ด้านหน้าค่ะ ระบบของเขาจะมีตัวระบบเตือนกันชนด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับระบบเบรกอัตโนมัติรวมถึงระบบตรวจจับคนเดินค่ะสำหรับไฟตัดหมอกเป็น LED นะคะ จากโรงงานเลย ตัวนี้ก็เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีมากยิ่งขึ้น เวลาไปเจอสถานการณ์ฝนตกหนักหรือหมอกลงจัดนั่นเอง มาต่อที่ด้านข้างตัวรถค่ะสำหรับด้านข้างตัวรถนะคะ ก็ยังคงจะเน้นเป็นเหมือนตัว Everest นั่นเองนะคะ ก็คือจะเป็นสีเทากาไฟนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีแบบว่าสวยงามเลยนะคะ แบบนี้และล้อค่ะ ล้อนะคะเป็นล้อเดิมนะคะ ตรงรุ่นของเขาขนาดรอบวงเขา 20 นิ้ว แม็กของเขาก็จะเป็นสีเงินและตัดด้วย milling นะคะ สีดำสำหรับยางค่ะ เป็นยางกู๊ดเยียร์ซีรีส์ยาง 255 55 R20 นั่นเองค่ะ แก้มข้างตัดเทากาไฟค่ะ พร้อมครีบระบายความร้อน กระจกมองข้างสีเทากาไฟค่ะ เหมือน Wildtrak เลยเนาะ แล้วก็ไฟเลี้ยว กล้อง 360 องศาค่ะ และมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถแสงสีขาว มีระบบ Blind Spot ด้วยนะคะ แจ้งเวลามีรถวิ่งมาด้านข้างที่กระจกมองข้างนะคะ เป็นสัญลักษณ์ไฟกระพริบสีส้มนั่นเอง ด้านบนราวหลังคาสีเงินแบบนี้มีมากับรุ่นอยู่แล้วนะคะ กับรถอยู่แล้วเนาะ ความเข้มของฟิล์มนะคะ สามารถเลือกเพิ่มเติมได้นะคะ ต้องการความเข้มเท่าไหร่แจ้งได้เลย ตัวนี้มือเปิดสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบ Smart Keyless นั่นเองสำหรับอะคริลิกค่ะคำว่า Wildtrak ด้านข้างตัวรถนะคะ ตัวนี้ก็มีมาจากโรงงานเลยนะคะ ชายบันไดค่ะ เป็นสีเงินนะคะ ชายบันไดเขาจะเป็นสีเดียวกับราวหลังคา มาพร้อมกับร่องระบายน้ำค่ะ และพื้นผิวสัมผัสป้องกันลื่นนั่นเองสำหรับช่วงล่างค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นวัดลิงก์นะคะ ยังคงเป็น เอเวอเรสต์นะคะ Mix and Match ได้อย่างลงตัวกับตัว Wildtrak นั่นเอง ไฟท้าย LED Signature สวยๆ แบบนี้ค่ะ และมีคาดท้ายนะคะ ตรงบริเวณคาดท้ายเขาก็จะมีอะคริลิกค่ะคำว่า Everest แบบนี้เลย ฝาท้ายรุ่นนี้ค่ะ เขาเป็นระบบ hands free นะคะ เป็นแบบไฟฟ้านั่นเองนะคะ และสามารถคลิกได้ด้วยนะคะ ใช้เท้าค่ะแหย่เตะไปที่กลางเซ็นเซอร์นะคะ ก็สามารถเปิดได้เช่นกันนะคะ มีกล้องค่ะ ให้นะคะ 360 องศาเลย เดี๋ยวเก่งกี้พาไปดูสำหรับภายในกันบ้างนะคะ ภายในค่ะเบาะหลังนะคะก็จะเป็นแบบ พับไฟฟ้าด้วยนะคะ อเนกประสงค์มากๆเลย และรุ่นนี้มีตัว Moonroof ด้วยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ Moonroof เลย แล้วก็สำหรับ ภายในเดี๋ยวพามาดูที่ห้องโดยสารด้านหน้าค่ะ ภายในก็จะเน้นเป็นเหมือน Wildtrak นั่นเองนะคะ ดูสปอร์ตนะคะ ก็จะเป็นหนังสีดำและตัดด้วยตะเข็บด้ายสีส้มนะคะ มี Ambient Light ค่ะ แล้วก็เบาะปรับไฟฟ้าทั้งหมด 8 ทิศทางค่ะ นี่ มีปักด้วยนะ ตรงพนักพิงก็จะปักคำว่า Wildtrak แบบนี้นะคะ มีที่วางแก้ว ชื่อแบบนี้สองข้างนะคะ ทั้งซ้ายและขวาค่ะ มี push start นะคะ แล้วก็พวงมาลัยไฟฟ้ามาพร้อมกับปุ่ม multifunction ที่พวงมาลัยค่ะสำหรับหน้าจอด้านหลังพวงมาลัยนะคะ 12.4 นิ้วค่ะ แล้วก็ขยับไปที่จอกลางค่ะ ขนาด 12 นิ้วนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับระบบ Sync 4A เมนูภาษาไทย มาพร้อมกับตัวช่วยโทรฉุกเฉิน 1669 เมื่อเกิดอุบัติเหตุ รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายด้วยนะคะ แล้วก็มี Wireless Charge ให้ มีช่องเสียบ USB Type A Type C และสำหรับรุ่นนี้ค่ะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด ตัวนี้เวลามีเกียร์ไฟฟ้าแล้วมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ระบบนะคะ ช่วยจอดอัจฉริยะนั่นเองนะคะ ช่วยจอดอัจฉริยะบอกเลยนะว่าอัจฉริยะสมชื่อระบบจริงๆเลยนะคะทำให้พี่ๆผู้หญิงนะคะ หรือ เพิ่งขับใหม่นะคะ ก็ขับได้อย่างง่ายดายเลยสำหรับระบบต่างๆ ที่มีมากับตัวรถนะคะ สามารถให้ช่วยจอดนะคะ เข้าซองนะคะ ออกจากซองแล้วก็เทียบข้างได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ ระบบต่างๆนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันต่างๆนะคะ หรือรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมนะคะสำหรับตัว NextGenEverest หรือ NextGenRanger สามารถทักทายสอบถามเข้ามาได้เลยตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ และถ้ามีรูปแบบการตกแต่งที่ดูอยู่แล้วนะคะ สามารถส่งรูปและคลิปให้เก่งกี้ได้เช่นกันนะคะ หรือเข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะ รับชมแล้วฝากลูกค้านะคะ ช่วยกดไลค์ค่ะ และกดแชร์กดติดตามเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้เก่งกี้ทำในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย